สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่อง Art and Play ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง เก้า ไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ที่ถูกค้นพบในประเทศไทย ปัจจุบันนักโบราณชีววิทยา ได้ขุดพบฟอสซิลกระดูกไดโนเสาร์ในประเทศไทยถึง สิบหก ชนิด ในจำนวนนี้เป็นไดโนเสาร์ชนิดใหม่ สกุลใหม่ของโลก เก้า ชนิด และได้รับการตั้งชื่อตามชื่อของบุคคล หรือสถานที่ที่ขุดพบดังนี้ หนึ่ง ภูเวียงโกซอรัส สิรินธรเน เป็นไดโนเสาร์โซโรพอด กินพืชขนาดใหญ่ เดินสี่ขาคอยาว หางยาว อายุประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปี ความยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร พบฟอสซิลครั้งแรกที่อุทยานแห่งชาติภูเวียง จังหวัดขอนแก่น โดยตั้งชื่อเพื่อถวายพระเกียรติแด่ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง สยามโมไทรันนัส อีสานเอนซิส สยามโมไทรันนัส อีสานเอนซิส เป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดที่เดินด้วยสองขาหลัง ส่วนสองขาหน้ามีขนาดเล็ก ในยุคครีเทเซียสตอนต้นประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปี ความยาวประมาณ หกจุดห้า เมตร นับว่าเป็นบรรพบุรุษของไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ ที่พบในอเมริกาเหนือ สาม สยามโมดอนนิ่มงามมิ สยามโมดอนนิ่มงามมิ เป็นไดโนเสาร์ออร์นิโทพอด สกุลใหม่ชนิดใหม่ของโลกจากประเทศไทย โดยอ้างอิงจากกระดูกกรามบน ที่ได้มาจากเมืองหิน บ้านสะพานหิน จังหวัดนครราชสีมา อยู่ในหมวดหิน โคกกวด มีอายุอยู่ในช่วงยุคครีเทเซียสตอนต้น นอกจากกระดูกกรามบนแล้ว ยังพบฟันและชิ้นส่วนกะโหลก ที่เป็นส่วนของไดโนเสาร์ชนิดนี้อีกด้วย ที่มาของชื่อชนิด สยามโมดอน มาจากสยามชื่อเดิมของประเทศไทย ตั้งชื่อนี้เพื่อให้เป็นเกียรติกับนายวิทยานิ่มงาม ที่มอบตัวอย่างให้เพื่อการศึกษา สี่ สยามโมซอรัสสุธีธรณี สยามโมซอรัสสุธีธรณี เป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดในยุคครีเทเซียสตอนต้น ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปี ความยาวประมาณ เจ็ด เมตร มีฟันที่มีลักษณะคล้ายฟันจระเข้ กินพืช และกินสัตว์น้ำ จำพวกปลาเป็นอาหาร ตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่ นายวราวุฒิสุธีธร อดีตผู้อำนวยการสำนักวิจัยซากดึกดำบรรพ์และพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยา ผู้มีส่วนสำคัญในการสำรวจซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ในประเทศไทย ห้า ซิตโกซอรัสสัตยาลักขิ ซิตโกซอรัสสัตยาลักขิ เป็นไดโนเสาร์พวกที่มีสะโพกแบบนก สกุลเดียวกับที่พบในจีน แต่เป็นชนิดใหม่ เป็นไดโนเสาร์ที่กินพืชขนาดเล็ก ยุคครีเทเซียสตอนต้น ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปี ความยาวประมาณ หนึ่ง เมตร โดยตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่ นายนเรศ สัตยารักษ์ผู้ค้นพบ หก กินรีไมมัส ขอนแก่นเอนซิส กินรีไมมัส ขอนแก่นเอนซิส เป็นไดโนเสาร์กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร เดินและวิ่งด้วยสองขาหลัง มีรูปร่างคล้ายนกกระจอกเทศและปราดเปรียว ขนาดลำตัวยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร คอเรียว เล็กยาว ปากเป็นจะงอยไร้ฟัน ถูกค้นพบในชั้นหินหมวด หินเสาขัว ที่อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น อายุประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปี เจ็ด อีสานโนซอรัส อัธวิพัชชี อีสานโนซอรัส อัธวิพัชชี เป็นไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ เดินสี่ขาคอยาว หางยาว ยุคไทรแอสซิสตอนปลาย ประมาณ สองร้อยเก้า ล้านปี ความยาวประมาณ สิบสามถึงสิบห้า เมตร ขุดพบฟอสซิลที่จังหวัดชัยภูมิ โดยตั้งชื่อเป็นเกียรติแก่นายปรีชา อรรถวิพัฒน์ อดีตอธิบดีกรมทรัพยากรธรณี แปด สิรินธรนาโคราชเอนซิส สิรินธรนาโคราชเอนซิส เป็นไดโนเสาร์สกุลใหม่และชนิดใหม่ของโลก โดยชื่อสกุลสิรินธรเป็นพระนามของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผู้ทรงสนพระทัยส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาวิจัย และอนุรักษ์ซากดึกดำบรรพ์ อายุประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปีก่อน เก้า ราชสีมาซอรัส สุรนารีเอ เป็นไดโนเสาร์ประเภทกินพืช จัดอยู่ในกลุ่มที่มีสะโพกแบบนก กลุ่มเดียวกับอีกัวโนดอน พบกรามล่างซ้ายในชั้นหินกรวดมนปนปูน หมวดหินโคกกรวด ซึ่งอยู่ในสมัยแอปเทียน ยุคครีเทเชียสตอนต้น หรืออายุประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปีก่อน แหล่งที่พบคือบริเวณสระน้ำของหมู่บ้านโป่งแมลงวัน ตำบลโคกกรวด อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา การค้นพบนี้เป็นผลงานวิจัยร่วมกับนักวิจัยจากสถาบันไม้กลายเป็นหิน มหาวิทยาลัยราชภัฏ นครราชสีมา และพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ฟูกุอิ ประเทศญี่ปุ่น คณะผู้วิจัยได้ให้ชื่อสกุลไดโนเสาร์นี้ว่า ราชสีมาซอรัส ตามชื่อแบบสั้นของจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นแหล่งค้นพบและให้ชื่อเฉพาะชนิดพันธุ์ว่า สุรนารีเอ ตามชื่อของท้าวสุรนารี วีรสตรีของจังหวัดนครราชสีมา แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าไดโนเสาร์นี้ไม่ได้วิจัยโดยนักวิจัยไดโนเสาร์โดยตรง ขอขอบพระคุณที่ติดตามและตั้งใจฟังจนจบคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วย และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ